นักวิชาการอาจารย์ด้านศิลปะการแสดงจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพและมหาวิทยาลัยต่างๆ ต่างร่วมแสดงความคิดเห็นในวงเสวนาร่างพระราชบัญญัติมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ว่าหากมีผลบังคับใช้อาจส่งผลกระทบโดยตรงต่อการศึกษาและวิชาชีพด้านศิลปะการแสดงทุกแขนง และยังมองว่ากฎหมายฉบับนี้เป็นกฎหมายที่ขัดแย้งกับวิถีวัฒนธรรมความเป็นอยู่ความรู้สึกของประชาชนอย่างเช่นในมาตรา สามสิบเก้า วรรคสองที่ว่าการนำมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ตามวรรคหนึ่งไปใช้จะดัดแปลงให้แตกต่างไปจากสาระสำคัญของมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้มิได้เว้นแต่จะได้ระบุถึงแหล่งที่มาและแสดงถึงการประยุกต์หรือสร้างองค์ความรู้ใหม่เพิ่มเติมจากสาระสำคัญของมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ซึ่งเหล่านักวิชาการมองว่าขัดต่อการทำงานในปัจจุบันที่มีการดัดแปลงมาใช้เพื่อประโยชน์ในการศึกษาที่หลากหลาย ขณะที่ตัวแทนจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมเปิดเผยถึงร่างพระราชบัญญัตินี้ว่าเพื่อเป็นการอนุรักษ์ฟื้นฟูคุ้มครองและส่งเสริมมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ในเจ็ดสาขาได้แก่ศิลปะการแสดงงานช่างฝีมือดั้งเดิมวรรณกรรมพื้นบ้านกีฬาภูมิปัญญาแนวปฏิบัติทางสังคมพิธีกรรมและงานเทศกาลความรู้และแนวปฏิบัติเกี่ยวกับธรรมชาติและจักรวาลและภาษาโดยการที่ไทยเข้าร่วมกับยูเนสโกจะได้รองรับพันธกิจในอนุสัญญาว่าด้วยการสงวนรักษามรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้เมื่อประเทศไทยได้เข้าเป็นอนุสัญญาภาคีแล้วได้แก่การจัดทำทะเบียนมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้การจัดตั้งหน่วยงานที่มีหน้าที่โดยตรงในการคุ้มครองการดำเนินงานมาตรการทางกฎหมายเป็นต้นอย่างไรก็ตามตัวแทนจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมจะนำข้อคิดเห็นของนักวิชาการไปหารือต่อไปเพื่อให้เกิดประโยชน์มากที่สุดทีมข่าวเดลินิวส์ทีวีรายงาน